สวัสดีครับกลับมาติดตามข่าวสารที่น่าสนใจกันในวงการลูกทุ่งกับที่นี่ลูกทุ่งครับยูกิสอบสัมภาษณ์ม.ขอนแก่นแฟนๆส่งกำลังใจรัวๆล้นหลามแฟนๆส่งกำลังใจแบบรัวๆเลยนะครับสำหรับยูกิไหทองคำแม้งานจะรุมทั้งคอนเสิร์ตละครแต่เธอก็ไม่ทิ้งการเรียนครับล่าสุดเข้าสอบสัมภาษณ์เป็นเฟรชชี่คณะศิลปกรรมศาสตร์มหาวิทยาลัยขอนแก่นเรียบร้อยครับโดยยูกิไหทองคำนะครับจบวิทยาลัยอาชีวศึกษาชัยภูมิจังหวัดชัยภูมิเป็นศิลปินมีชื่อเสียงมีความสามารถร้องเพลงลูกทุ่งหมอลำจึงได้รับการคัดเลือกเข้าสอบสัมภาษณ์คณะศิลปกรรมศาสตร์สาขาวิชาดนตรีพื้นเมืองมหาวิทยาลัยขอนแก่นดังกล่าวครับโดยแม่อุ้มนะครับได้มีการเปิดเผยว่าจริงๆมีมหาวิทยาลัยมีเอกที่น้องอยากเรียน2แห่งแต่เลือกมหาวิทยาลัยขอนแก่นที่นี่ใกล้สนามบินเดินทางสะดวกสบายเพราะต้องเรียนด้วยทำงานด้วยอย่างวันนี้สอบเสร็จยูกิก็บินไปถ่ายละครสิงโตลำซิ่งคลอง12ปทุมธานีต่อทันทีมีแฟนๆเม้นให้กำลังใจกันอย่างล้นหลามนะครับไม่ว่าจะเป็นความสามารถมากมายตรงตามสาขาผ่านแน่นอนค่ะอีกข้อความบอกว่าดีจ้าลูกการศึกษาเป็นสิ่งที่สำคัญอีกข้อความบอกว่าขอให้โชคดีมีชัยค่ะคนเก่งรักและเป็นพลังบวกเป็นกำลังใจสู้ๆนะคะคนสวยรวมไปถึงข้อความที่บอกว่าส่งกำลังใจให้น้องยูผ่านรอบสัมภาษณ์อย่างราบรื่นด้วยดีทุกประการว่าที่น้องเฟชชี่ศิลปกรรมศาสตร์มข.รวมไปถึงข้อความที่บอกว่าขอให้หนูประสบผลสำเร็จนะคะไม่ว่าอะไรขอให้หนูโชคดีตามฝันนะคะคิดดีทำดีเรียนดีมารยาทกตัญญูรู้คุณหนูทุกอย่างสิ่งดีๆอยู่กับหนูคือต้นแบบให้กับน้องๆเยาวชนโชคดีนะคะรอฟังข่าวดีว่าที่นักศึกษาตามที่หนูพูดไว้ในรายการไมค์ทองคำเด็กจำได้โชคดีนะคะนอกเหนือจากข้อความดังกล่าวแล้วก็มีแฟนคลับเข้ามาคอมเมนต์กันอย่างสนั่นโซเชียลเลยครับอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนเป็นกำลังใจให้กับที่นี่ลูกทุ่งด้วยนะครับ